มีที่แค่แบะเดียวช่างสรรหามาปลูกครับ อันนี้ก็คืออะไรครับ พุทราสามรสครับ ปลูกแล้วมันขึ้นงามเลยนะครับ มาดูสิครับ พุทราสามรสครับ มาดูใกล้ๆครับ ปลูกได้2 เดือนแล้วครับ ทีแรกวางแผนจะกางมุ้งให้ครับ เอามุ้งมาวางไว้ เอามุ้งมาพาดกันแมลงวันทองจะกินลูกมัน พอจะกางไปลูกมันหล่นหมดเลยครับ นี่นะครับ โอ้ ลองดูครับ มันงามครับ นี่คือ พุทราสามรสนะครับ ออกตลอดปีครับ ดูจะได้กินผลไหมครับ ติดตามไปด้วยมะนาวยักษ์ <laughs> อันนี้คือมะนาวยักษ์นะครับ นี่มะนาวยักษ์ แล้วก็มะนาวในกระถางนะครับ อันนี้พืชผักสวนครัว กะเพรา แล้วก็สะเดา สะเดาแล้วก็ผักชีนะครับ ปลูกไว้เด็ดกินตลอดนะครับ มีประโยชน์ทั้งนั้นนะครับ มีที่ว่างๆก็อย่าลืมปลูกไว้นะครับ